อืม
เปลี่ยนถ่านรีโมทดูก่อนนะคะ
ฮะเอาแล้วครับ
พี่แต่ว่าอย่างนี้ แกะออกให้หน่อยได้ไหม
ถ่ายรีโมทแล้วอ๋ออ๋อโอเค
<laughs> ลองดูก่อนว่าถ่านรีโมทหมดหรือเปล่า
ดิดมาแกะเบิ้งดู
เพราะ เพราะว่าเพราะว่า
อืมครับ
มันไม่มีสัญญาณแล้วมันก็จะน่าจะสตาร์ทไม่ได้
อ๋อใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวให้น้องเขาดูก่อนแป๊บหนึ่ง
อยากดูว่า
มันมันเปิดรถได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ
เปิดไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ อ๋อ
ไม่ได้เลย
รถมันล็อกเลยเหรอครับ
ไม่ค่ะรถมันไม่ล็อกเลย มันปลดล็อกทุกอย่างเกียร์เข้าไม่ได้ทีนี้ใช้กุญแจล็อกเอาค่ะ
อ๋อเหรอ ใช่ไหมครับโอ้โห มันโอ้โหยุ่งยากขนาดนี้เลย
เก่งจังเลยนะ
เอ้าไม่ล็อกเฉยเลย
เดี๋ยวอ่ะ เอาแล้ว
เดี๋ยวมันจะที่นี้ดูทีมันมันจะที่
<laughs> ครับ
ฮัลโหล
อ๋อได้แล้ว
ไม่ใช่
ไม่ถ้า
รีโมทเป็นที่รีโมท
อ๋อ
ใช่ไหมรีโมทแบตหมด
แบตมันอาจจะหมดครับ เพราะว่าถ้าถ้าเกิดแบตมันจะหมดถ้าเอาไว้ไกลมันจะสตาร์ทไม่ติด
ไม่ติด
ใช่
แล้วก็ล็อก
อืม
ล็อกไม่ได้ เดี๋ยวนะคะ ลองดับดูไหม
ลองดับดูก็ได้
เออ
อ๋อรีโมทแบตหมด
ครับอืมต้องไปจอไกลๆเนาะ
รีโมทมันถ่านมันใช้สองห้าสามสองหรืออะไรอ่ะขนาดมันอ่ะ
อืม อืม
คือแกะเคสไม่ออกไง
อืม
เนี่ยค่ะ คือคือมันเคยหมดไปแล้ว
อืม ครับ
อ๋อ
ครั้งหนึ่งแล้ว
อ
ถ่านืในเซเว่นมันใช้ไม่ได้หนูก็เลยเอาเหรียญบาท
ม
<coughs> เหรียญบาทไปลองไว้
อ๋อแล้วครับ <laughs> ครับ
เหรียญบาทตัวใหม่อะไปลองไว้แล้วก็ใช้ได้ค่ะ
อืม
ทีนี้
อืม
อืม
อืม อืมอ๋อส่วนก่อนหน้านี้นี่เคยหมดมาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เอาเหรียญบาทรองไว้
ครับ
นี่ครับแบต
<laughs> อยู่ไหนเนี่ย
อืม
งั้นงั้นต้องดูว่าแบตมันมันน่าจะใช้ตัว
ถ้าอ๋อตัวนี้นะมีขายอยู่ครับ
สามสอง
อืม
ตัวที่ หนากว่านี้ครับ
หนากว่านี้ใช่ไหมสามสอง
มีมีครับตัวมันจะหนากว่านี้นิดนึง
งั้นเดี๋ยวแบบนึงนะคะ เราไปซื้อสามสองมา
อ่าครับผมครับ โอ้
งาน
เริ่มแบดเบิร์ด <laughs> เนี่ยใช้ยุ่งยากเหลือเกินนี่ไม่ใช่โตโยต้าวีโก้ดีกว่าจบ
เทคโนโลยีขั้นสูง เอาเดียวลองไว้
เออ อืม
เดี๋ยวพี่
ระดับนาซาเลยตัวนี้
<laughs> ให้หน้าสัมผัสมันถึง
อืม เอาเรียนบาทห้องเอาเนี่ยนะโอ้ความรู้ใหม่เลยเนี่ย
ครับ
<laughs> โอ้ตายแล้ว นี่ละนะ มันรถไฮเทคพวด เออ ใส่คือรถสายตรวจนี่ก็สิ้นเรื่องกุญแจเสียบ
กุญแจเสียบ
<laughs> เสียบล็อกเขาล็อก อันนี้บ่มีแบบกุญแจเสียบที่นี่แต่
มีมีครับ แต่เสียบสตาร์ทบ่ได้เสียบเปิดประตูเสียบ
อ๋อเสียบได้เปิดประตูสตาร์ท
สตาร์ทใส่รีโมทใส่ทำงานถ้ามันเบิดอีหลีกับจอจอมันก็ติดอยู่
อ๋อต้อง อ๋อเออ
มันถ้า
สวัสดีครับพี่ที่
เป็นหยัง
อ๋อรถแบตหมดเออนี่พอดีสร้างมาเบิ่งน้ำกันแล้วแล้วละเปลี่ยนทานก็ได้แล้ว
เปลี่ยนทางมันหมด อ๋อ
แหม ไอ้ผมงงตาแตกครับ
คันนี้บ่ ครับคันนี้เลย
นี่นะเพราะฉะนั้นนี่อย่าซื้อรถหรูๆ
มีขายด้วยเหรอ
<laughs> มีอยู่ นะมีขายไหมครับ
มีมีสามสองน่าจะขายหมดแล้วค่ะ
อ๋อโอเคเราลองดูครับ
มีสามสองมีเรามีหกแล้วก็สอง
เหมือนความเงานี่นะความเงาเป็นตัวบวกใช่ไหม
อืม
ได้ไหม
อืมอ่าโอเครอดแล้วครับ
<laughs>
<laughs>
ไปละ
โอเคครับพี่ทีพเดินทางปลอดภัยพี่
ขอบคุณมากค่ะ แต่แต่
ครับผม
อารมณ์นิดนึงมาคนเดียวทีนี้ก็เลยแบบว่า
ครับ
ไม่เคยเจอเหตุการณ์มันดับแบบนี้อะค่ะ
อืม ครับกลางคืนด้วยเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
โอเคครับผม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
<coughs> ครับเดินทางปลอดภัยครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ